ออกไป
เขาแนวกิน ที่ผู้อื่นมาเอาของตัวไปกิน
คันเฮาไปแย่แพง
เออ
คันผู้อื่นมาแย่บ่แพง ห้าสิบบาทนะทัก ก็ยังว่าซ้อนหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย <laughs>
ถึงหมดกันมั้ง โปรดถึงหมดกัน
มันได้อยู่บ่พ่อ ไปตอนนี้เท่ไปก่อน เท่ไว้คันคันบ่บ่ไล่แม่นออกมันขับอยู่เบิดนี่พ่อ ต้องมีผู้หนึงไล่แม่นออกนี่ เออให้ลูกมาต่อไปถาดมาลูกพัก แกะมันมุนเลย
ไปส่งน้ำ
มันเป็นให้หนึ่งนาของแม่ว่าเนี่ยมันโขโขบออกมา โอ้ตึงอยู่เว้ย โอ้น่ะเห็นบ่ขนมพอมันเป็นก้อนอยู่บ่ตึงหั่นน่ะบ่เอา
มันก็
เสียดายโอ้คุณน่ะเห็นบ่
ตึงอยู่
อันตึงอันบ่ตึง
เดี๋ยวไปเสียดายมันนะ
คนเห็นบ่เอาติ
เออ
เจ้าก็ไม่สาวมาซัวซอยน้องเนี่ยเป็นหยัง
มันสีความมัน
มาแกะซอยน้องเนี่ยเป็นหยัง เอามามีดมา เนี่ยเขาจะเดือนใจความไม่ได้ค่ะ
คือปล่อยมันก็เป็นอย่างนั้นตัว
ไปแง่กับแม่อยู่แล้วเราแง่ใครมาแดดใจเย็นเย็น แล้วคอยเคาะออก คนแง่อันเห็ดใจหอนมันเฮีย
โอ้ไข่ใหญ่อยู่นั่นแหม
อืม อืมที่บ้านเกิด เอาแม่นเดี๋ยวไป
แล้วเงินมาแต่ไส
ไปห้างไหนอีกค่ะ ไปพ่อ ห้างห้างไหนเลยไปค่ะ
ซุป
อืม
แต่แม่มันน่ะ รังใหม่
มา
ห้างเครื่องหนีไปเลย
พู้นแม่มันสิมี พู้นพู้นเกี้ยขาวขาวพู้น
โอ้โอ้เดี๋ยว
เกียบ่
พู้นเกี้ยขาวพู้น
อืม
มาใหม่แห้งนะ
อ้วนอ้วนหนัก ทรงหนักตึงตึงอยู่เลย
นี่คนนี้ ไปเล่นต่อตา
เอ้า เดี๋ยวล่ะ
โอ้ยครับครับ
คักเลยดอก
ยกยกขึ้นไปจังไหม
ปลาหมดติดหลัง
ข้าวมันจะตากัน
คางา เบิดละ มีจุ่มเดียวดอกหั้น
มีปาดเดียวไปต้นมา
ใหม่บ่แม่
พ่อเห็นแล้วป๊าป๊าด้วย อืม
มีบ่แม่ รังใหม่หยังวะ
เหรียญห้างหนึ่ง
บ่ไทยจังสิ
หาอยู่นี่
ไม่หลายเติบอยู่ที่นี่ก็ได้ ได้ล่ะ
นั่นล่ะ
ตานี่ก็ ได้เฮ็ดดิ
โอ้ มีอยู่แม่
มีกระตาแม่บ่ล่ะ
ถูกอยู่ถูกอยู่
โอ้หลายอยู่ลูก โอ้หลายอยู่ลูก คันนี้ห้างสูงมันแงก็ง่ายก็ห้างต่ำดิ ห้างต่ำนี่มันมากัดเฮา เบิ่งทรงเจ้าง่ายๆมันก็บ่ง่าย นี่สิมีดเด้อ โอ้มันก็บ่ถือคัก เออมันก็บ่ถือคัก
ถืกอยู่มันก็หล่นออกแหน่เข้าแหน่แหละ
โอ้
อืม
ยังไหลอยู่ด้วยนะ อยู่ เนี่ยเจอไม่เต้าอยู่มาแล้วนะ เห็นว่าไม่เต้าสองอันนั้นนะ ประมาณนี้ เราไม่แง่ด้วยกัน อันนั้นคันเบ็ดนั่นน่ะเออ ประมาณนี้
หลายอยู่
เนี่ยไข่อยู่เบี่ยงทางนี้
ประมาณเดียว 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 เออ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวได้แล้วนะลูก
อยู่เบี่ยงเออนั่นแหละแม่
หางบั้งไฟหลานเนี่ยนั่นน่ะ เขาเรียกหางบั้งไฟหลาน
หมดละ อีกอาทิตย์นึงมาแย่อีกเลย
ที่จะสมอยู่
มันสิข้าวขึ้นไปไหม้เบิด
แบบแบบนี้
โอ้ โอ้ ตาวสิบ่หักคือเขาลงคลิปบ่บักละ
<laughs>
บ่เอาแนวมาเทออกไป เอาส่วนทุกคน เออ เป็น ลังเหนื่อยเหนื่อยลง
ต้นมะกว่าวะเนี่ย
อืม ตัวนี้ดีมันสิโยบาเป็นหมาไปกิน เป็นยังเพิ่งดูเขาก็ดีกระตาเขากระถืออยู่ดอก เดี๋ยวมันเขากระตามันก็น่าสน โอ้ โอ้คอยคอย ส่งออกเบิด เบิดแล้วก็เอาไปกระยามันก็
นั่นน่ะจะหั่งใหม่แม่
นี่ยังมาหลายเนาะ
ไม่มี
อืม ไม่ระบบ
บกเบกไทย กไทยกไทย
ไม่หลายแล้วล่ะ
เฮ้ย
ค่าเสียฮัก
หืม
ยากก้อนเนี่ยไปต้นไม้ก็
แต่ก่อน
แต่ก่อนมันก็ได้หลายแล้วเป็น เกือบเป็นโลมันตัวเนี่ย
เดี๋ยว
แม่จะเอาคุณ
เดี๋ยว
บางอาวุธนั่น
ไป
ไม่ใช่ บ
ง่ายเรื่อยมันสิคนมันสิกัดลูก มันมันไปก็กวนแล้วมันง่ายไปต้นไม้ไปต้นม่วงต้นหุ่นได้ก็ได้คุณ
เออเรื่องอะไร
แบงเอาไว้หรือเอาไปนั้น
ว่าไปนั่งบอกไปลูก เราบุญ ไปไล่ออกไปจากนี้
ย้ายถาดไปพุ่นต้นใหม่ต้นม่วงต้นนั้น
มันสวย เดี๋ยว
นั่นมีทุกต้น แบงยังอ้อ
หมานคักหมานคัก บ่สามสองสามร้อยพู้นบ่
เฮ้ยบ่อยู่
ขายโลจักบาทซุมื้อ
นี่นะทักห้าสิบบาทนะทัก ก็ยังว่าซ้อนหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย <laughs>
มันสิบ่ได้สามสี่ร้อยห้าร้อยพุ่นว่าเนี่ยสี่ร้อยพุ่นว่าเนี่ย บ่อยู่แม่ว่าได้สี่ร้อยพุ่นเลยเนี่ย ห้าสิบบาทซ้อนเดียวยังว่าห่วย ซ้อนสดแกงเฮาน่ะ เขาบอกว่าเป็นโล
คือบ่ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เออฮ้อนฮ้อนแล้วก็จะไม่ได้คำเอาเออ เลือกเอาซุม
โอ้ นี่ครับ
เลือก
โอ้
เลือกเอาซุมตรงๆนะ
ไปลูกกินเบิดละ ไปล้างน้ำใส่แต่กระซ้อนล้างน้ำออกขี้เหงื่อกระเจ็บออกเอา ล้างแป้งน่ะ มันฝ่าวมันบ่ได้เฮ็ดงามดอก พูดน่ะสิบ่หาร้อยจังใด
ซ้อนละห้าสิบบาท
เออซ้อนนึงอีหลีเด้เฒ่า โอ้เขาบ่กล้าซื้อกินยังวะ แม่ไปยอเบิ่งมันก็เริ่มมีแหน่อยู่แม่ก็เลยว่าโอ้จงไว้ให้ลูกกินวะ คือพ่อท่านซื้อ พอหมกไว้อันเอาลาดเป้าซื้อๆว่าหมกไปซ่าแง่บ่ได้หลายนี่
โอ้ยได้หลายอยู่
แต่แต่ขนาดถ้าไปแง่ขี่รุ่นยังได้เป็นร้อยพุ่นได้เท่าเอามาโลน่ะเท่า ก็เบิ่งข้อยก็ฮู้แฮ่งสิตึงดีกว่าอยู่พี่ซ้ำ
ตอนที่มันที่บอกจะเป็นอย่างคนเลิกบอกว่า เขาก็ได้สั่งมันไว้กันมันบอกกับตานี่เร็วขนาด
โอ้ยสร้างมันกับปานสีนั่นอาซาแต่เอารับบ่ได้มายางเบิ่งน้ำมันน่ะเท่า
บอกตั้งแต่นั่นนอนเขาแนวกิน ที่ผู้อื่นมาเอาของตัวไปกิน
คันเฮาไปแง่แพง
อืม
คันผู้อื่นมาแง่บ่แพง